3 กิจกรรม อาหารศิลปะและวัฒนธรรมกับเดือนแห่งความรักที่มข.เดือนกุมภาพันธ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เดือนแห่งความรักนะคะ แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อส่งต่อความอบอุ่นให้กับชุมชนและนักศึกษา ผ่าน 3 กิจกรรมที่ไม่ว่าจะเป็น TE KKU International Food Festival 2025 รวมไปถึงกิจกรรมพิเศษอย่าง Art Lane และบุญข้าวจี่วาเลนไทน์ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและความรักผ่านศิลปะและอาหารค่ะเรามาเริ่มกันที่เทศกาลอาหารนานาชาติ ที่ผสมผสานวัฒนธรรมอาหารจากทั่วโลกเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษา ภายใต้แนวคิด Innovative and Cozy Food Craft the Wellness ที่ไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้การพัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งความรักความอบอุ่น และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมผ่านรสชาติอาหารอีกด้วยค่ะ
เราต้องการให้เด็กๆเนี่ยมีการสร้างสรรค์อาหารและผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ของเด็กที่ร่วมทำงานร่วมกันเนี่ยจะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ งั้นเราถึงได้พูดใช้คำว่า innovative หรือ innovation ที่จะสอดรับกับเป้าหมายหรือว่าวิสัยทัศน์ของคณะเทคโนโลยี คือเป็นองค์กรชั้นนำในการผลิตนักเทคโนโลยีและนวัตกรรม จากผลงานวิจัยสู่สังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากการบ่มเพาะที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน และความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งในงานวันนี้นะคะก็จะมีการแสดงนะคะหรือ มีการประกวดอาหารนานาชาติกับนักศึกษาต่างชาติ แล้วก็นักศึกษาในคณะเทคโนโลยีเรื่องแรกนะคะสำหรับ Cozy Food เนี่ยเรามองว่าอาหารในปัจจุบันควรจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ และอาหารเหล่านี้สามารถจะถ่ายทอดความรัก ถ่ายทอดสายสัมพันธ์ต่างๆ อย่างเช่นในวันนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์เราใช้อาหารเป็นสื่อที่จะส่งผ่านความรักจากคุณพ่อคุณแม่สู่ลูก หรือจากคนรักนะคะ ร่วมกันทำอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และสุดท้ายนะคะสำหรับคำว่า Craft the Wellness เรามองเราสามารถที่จะให้อาหารเนี่ยนะคะที่ดีต่อสุขภาพ เรามีสติในการเลือกคัดสรรตั้งแต่วัตถุดิบจนกระทั่งวิธีการแปรรูปหรือปรุงอาหาร ที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่น หรือวัตถุดิบที่ปราศจากสารเคมี มาทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่ดี แล้วทำให้ความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในเต็มเปี่ยม ก็จะแสดงออกมาให้เราทุกคนเห็นภายนอกก็เหมือนกันมีสุขภาพที่ดี ดังนั้นถ้าเรามีใจที่ดี มีกายที่ดี สังคมเราก็จะอยู่ร่วมกันแบบเป็นสังคมที่ยั่งยืนค่ะ
นอกจากกิจกรรมเทศกาลอาหารนานาชาติแล้วนะคะ ยังมีอาร์ตเลนถนนสายศิลปะ ที่เปิดให้ทุกคนได้ถ่ายทอดความรัก ผ่านงานศิลปะหลากหลายแขนงของนักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น และภาคีเครือข่ายที่ช่วยสร้างบรรยากาศอันอบอุ่นและเป็นกันเอง ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ มีผู้เข้าร่วมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่นให้กับเทศกาลในปีนี้เช่นกัน นั่นก็คือบุญข้าวจี่วาเลนไทน์เติมรักบุญข้าวจี่วิถีบุญเดือน 3 ที่นำประเพณีการทำบุญข้าวจี่ของชาวอีสาน มาผสมผสานกับเทศกาลวาเลนไทน์เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอีสานตามรอย 22 คอง 14 ในงานฮีตบุญเดือน 3 ควบคู่กับการผลักดันกลไกขับเคลื่อนศักยภาพทุนทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นให้เกิดเป็นรูปธรรม เรียกได้ว่ากิจกรรมเดือนแห่งความรักของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้ ไม่เพียงเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลวาเลนไทน์แต่ยังเป็นการส่งต่อความรักผ่านศิลปะ วัฒนธรรม และอาหารพื้นถิ่น ที่ช่วยเชื่อมโยงหัวใจของนักศึกษาคณาจารย์และชุมชน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกด้วยค่ะ